สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยทำความเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้บ้านเรามากๆนะครับ ที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือเมืองเมียวดีของประเทศเมียนมา
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ
หลายท่านอาจจะเห็นข่าวผ่านๆมาบ้าง แต่ว่าสถานการณ์จริงเนี่ยมันร้อนระอุพอสมควรเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารสามารถเข้ายึดเมืองได้เกือบทั้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะ และเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะว่าเมียวดีไม่ใช่แค่เมืองชายแดนธรรมดา แต่มันคือประตูการค้าที่สำคัญมากๆ ระหว่างไทยกับเมียนมาเลย
ครับผม วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วมันกระทบถึงบ้านเราอย่างไรบ้าง
ค่ะ เราจะมาค่อยๆ วิเคราะห์กันไปทีละประเด็นเลยค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่สถานการณ์มันพลิกผันเลยดีกว่า ก็คือการที่กองกำลังต่อต้านเขาสามารถยึดฐานที่มั่นสุดท้ายของทหารเมียนมาในเมียวดีได้สำเร็จ ที่เรียกว่าค่ายผาซอง หรือกองพันทหารราบที่ สองเจ็ดห้า ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ายนี้เป็นเหมือนหัวใจของการควบคุมเมืองเลย พอค่ายนี้แตกก็เท่ากับว่าการควบคุมของรัฐบาลทหารในเมียวดีก็สิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์
ผมได้ยินมาว่าวิธีการที่เขาใช้ยึดค่ายนี่ก็น่าสนใจมากเลย ไม่ใช่แค่การบุกเข้าไปซึ่งซึ่งหน้า แต่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมไปเลย คือฝ่ายต่อต้านเนี่ยซึ่งมีหลายกลุ่มนะคะ แต่มีกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เค เอ็น แอล เอ เป็นแกนนำ ได้ใช้โดรน
โดรนเหรอครับ
ค่ะ โดรนติดระเบิดบินเข้าไปโจมตีก่อนเลย
โอ้โห การใช้โดรนแบบนี้มัน มันเปลี่ยนสมการอำนาจในสนามรบไปเลยไหมครับ จากที่เคยเป็นกองกำลังชนกลุ่มน้อยสู้ในป่า ตอนนี้เหมือนมีกองทัพอากาศย่อมๆเป็นของตัวเองแล้ว
เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นี่คือสงครามยุคใหม่ที่เรียกว่า asymmetric warfare หรือสงครามที่ไม่สมมาตร คือฝ่ายหนึ่งมีกองทัพใหญ่ มีเครื่องบินรบ แต่อีกฝ่ายใช้โดรนราคาถูกเนี่ยแหละค่ะ ดัดแปลงติดระเบิด แต่สร้างความเสียหายได้มหาศาล
ครับ
บันเป็นการโจมตีที่ทำลายขวัญกำลังใจทหารในค่ายได้แบบชะงัดมาก พอโดรนทิ้งระเบิดสร้างความโกลาหลเสร็จ ทหารราบของกะเหรี่ยงก็บุกเข้าไปปิดเกมได้ไม่ยากเลย
แล้วทหารในค่ายเป็นยังไงบ้างครับ
แตกกระเจิงเลยค่ะ ประมาณ หกร้อย กว่านายในค่ายนั้นคือแตกพ่ายไปเลย
ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่การวางแผนที่ดีนะครับ เหมือนกับว่าฝั่งกองทัพเมียนมาเองก็อาจจะประเมินสถานการณ์พลาดไปเหมือนกัน
เป็นไปได้สูงมากค่ะว่าพวกเขาอาจจะชะล่าใจ หรืออาจจะขาดข้อมูลการข่าวที่ดีพอ ไม่คิดว่าฝ่ายต่อต้านจะมีความสามารถในการโจมตีรูปแบบนี้ได้
ครับ
การเสียค่ายผ่าซองเลยไม่ใช่แค่การเสียพื้นที่ แต่มันคือการเสียหน้าครั้งใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ที่ดังไปทั่วประเทศเลยค่ะ
แล้วพอฐานแตก ทหารที่เคยคุมเมืองเหล่านั้นไปไหนกันต่อครับ ได้ข่าวว่าหนีไปที่ชายแดนไทย
ค่ะ ทหารกลุ่มใหญ่ประมาณ สองร้อย นายที่หนีรอดออกมาได้ก็มุ่งหน้ามาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง
ครับ เพื่อเจรจาขอลี้ภัย
มีอำนาจเต็ม แต่ตอนนี้กลับต้องมาขอลี้ภัย
เดี๋ยวนะครับ แต่เหมือนมีจุดพลิกผัน พวกเขาไม่ได้ข้ามมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าแปลกใจมาก ตอนแรกมีข่าวว่าการเจรจาลุล่วงแล้ว ฝ่ายไทยก็เตรียมพื้นที่รองรับไว้ตามหลักมนุษยธรรม
แต่สุดท้ายก็ไม่ข้ามมา
ไม่ข้ามค่ะ ในนาทีสุดท้ายทหารกลุ่มนั้นตัดสินใจเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเพราะอะไรครับ มีใครไปพูดอะไรกับพวกเขาหรือเปล่า
มีกระแสข่าวออกมานะคะว่า พวกเขาได้รับการติดต่อจากกองทัพที่เนปีดอ ว่ากำลังจะส่งกำลังเสริมมาช่วยตีเมืองเมียวดีขึ้น
อ๋อ พอได้ยินแบบนั้นก็เลยมีความหวังขึ้นมาใหม่
ถูกต้องค่ะ เลยตัดสินใจว่าจะยังไม่ยอมแพ้ ไม่ข้ามมาเป็นผู้ลี้ภัย แต่เลือกที่จะถอยไปตั้งหลักที่เมืองอื่นก่อน เพื่อรอกำลังเสริมที่จะมาถึง
โห สถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาจริง ๆ แล้วระหว่างนั้นประชาชนตาดำๆเหรอครับ เขาทำยังไงกันบ้าง คงจะหนีตายกันอลหม่านเลย
แน่นอนค่ะ ผลกระทบตกอยู่ที่ประชาชนเต็มๆ เราเห็นภาพที่น่าสลดใจเลย ชาวเมียนมาโดยเฉพาะผู้หญิง เด็กแล้วก็คนแก่ หอบข้าวของเท่าที่จำเป็น จูงลูกจูงหลานมายืนรอต่อคิว ข้ามมาฝั่งแม่สอดกันเป็นพันๆคนเลยค่ะ
วันละเป็นพันเลยเหรอครับ
บางวันตัวเลขพุ่งไปถึง สามถึงสี่ พันคนเลยนะคะ พวกเขาหนีตายออกมาจากเมืองที่เคยเป็นบ้าน เพราะไม่รู้ว่าระเบิดจะลงมาที่บ้านตัวเองเมื่อไหร่
แล้วไม่ใช่แค่ชาวเมียนมา คนไทยที่ทำงานฝั่งนั้นก็คงต้องรีบหนีกลับมาเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ คนไทยจำนวนมากที่ไปทำงานในคาสิโนหรือธุรกิจต่างๆ ในเมียวดี ก็ต้องรีบอพยพกลับมา หลายคนให้สัมภาษณ์ว่ามันน่ากลัวมาก ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดแทบจะตลอดเวลา
ครับ
หลายคนบอกเลยว่าเข็ดแล้วคงไม่กลับไปอีก เพราะมันเสี่ยงเกินไปจริง ๆ
แล้วสภาพในเมืองเมียวดีตอนนี้เป็นยังไงครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อพยพออกมา
จากข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวภาคสนามส่งเข้ามานะคะ บอกว่าเมืองเมียวดีตอนนี้เงียบเหมือนเมืองร้างเลยค่ะ ถนนที่เคยคึกคักตอนนี้โล่งจนน่าใจหาย
แล้วเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานล่ะครับ
อันนั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ที่หนักที่สุดคือไฟฟ้า
ไฟฟ้าไม่มี
ไม่มีไฟฟ้าใช้มาเป็นเดือนแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งเลยเหรอครับ แล้วชีวิตประจำวันการสื่อสารมันจะไปยังไงต่อครับ
นั่นแหละค่ะ คือปัญหา ชาวบ้านต้องอาศัยไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์หรือไม่ก็เครื่องปั่นไฟ ซึ่งก็มีเฉพาะบ้านที่มีฐานะหน่อย
อืม
ส่วนเรื่องการสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดไปหมดแล้วค่ะ แต่ยังโชคดีที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือบางเครือข่ายยังพอใช้ได้อยู่
คนที่ยังอยู่ในนั้นเขาเตรียมพร้อมรับมือกันยังไงบ้างครับ
เขาก็เตรียมพร้อมในแบบของเขาเองค่ะ เราจะเห็นภาพชาวบ้านเอากระสอบทรายมาก่อเป็นบังเกอร์ไว้หน้าบ้านตัวเอง
โอ้โห
เผื่อมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้น ส่วนใหญ่คนที่ยังอยู่คือคนจนค่ะ คนที่พอมีเงินเขาหนีออกไปก่อนแล้ว คนที่เหลือคือคนที่ไม่มีทางไปจริงๆ
ฟังแล้วหดหู่มากเลยนะครับ พอภาพตัดมาที่ฝั่งไทย เราตั้งรับกับสถานการณ์นี้ยังไงบ้างครับ
ฝั่งไทยเราตื่นตัวเต็มที่ค่ะ กองทัพโดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูน ได้ส่งกำลังทหารพร้อมรถหุ้มเกราะออกลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนอย่างเข้มงวด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งมันล้ำเส้นเข้ามา
ถูกต้องค่ะ
แล้วท่าทีของรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินว่าอย่างไรบ้างครับ เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลย
ท่านนายกพูดชัดเจนค่ะ ว่าเราต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการวางตัวเพราะเมียนมาคือเพื่อนบ้าน แต่ในขณะเดียวกันเรื่องความมั่นคงของชาติก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ท่านย้ำเลยว่าจะไม่ยอมให้มีอากาศยานรบของฝ่ายไหน ล้ำน่านฟ้าไทยเข้ามาเด็ดขาด
ครับ ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเราพร้อมตอบโต้ทันที
ใช่ค่ะ
เป็นการเดินบนเส้นด้ายที่ยากลำบากมากนะครับ ระหว่างการรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน กับการปกป้องประเทศตัวเอง แล้วเรื่องการรับมือผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาลที่ข้ามมาล่ะครับ เราบริหารจัดการอย่างไร
พี่ด่านพรมแดนแม่สอดเจ้าหน้าที่ทำงานกันหนักมากค่ะ ทั้งทหารตำรวจ ตรวจคนเข้าเมือง ต้องตรวจคนหลายพันคนต่อวัน สิ่งสำคัญคือการคัดกรองไม่ให้มีการลักลอบนำอาวุธ หรือสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาปะปนกับผู้ที่หนีภัยเข้ามา
ครับ เป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากๆครับ ทีนี้เรามาคุยกันในภาพที่ใหญ่ขึ้นดีกว่าครับ การที่มิวดีแตกในครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การแพ้ชนะในสนามรบปกติอย่างไรบ้าง เอาในเชิงเศรษฐกิจก่อนเลยเป็นยังไงครับ
ในเชิงเศรษฐกิจนี่คือการตัดท่อนน้ำเลี้ยง เส้นที่ใหญ่ที่สุดเส้นหนึ่งของรัฐบาลทหารเมียนมาเลยค่ะ
ท่อนน้ำเลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจว่าด่านแม่สอดเมียวดีมีมูลค่าการค้าปีละเป็นแสนล้านบาท สินค้าอุปโภคบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้างจากไทยส่งออกไปทางนี้หมด
เงินภาษีจากตรงนี้ก็คือรายได้มหาศาลของเขา
ถูกต้องค่ะ พอฝ่ายต่อต้านยึดได้ก็เท่ากับว่าเงินก้อนนี้ไม่ได้เข้ากระเป๋ารัฐบาลทหารอีกต่อไป แต่ไปเข้าที่ใครแทนครับ ก็ไปเข้าที่ฝ่ายต่อต้านที่ควบคุมพื้นที่นั่นแหละค่ะ มันคือการเปลี่ยนมือเจ้าของท่อนน้ำเลี้ยงทำให้รัฐบาลทหารอ่อนแอลง ในขณะที่ฝ่ายต่อต้านก็มีเงินทุนไปซื้ออาวุธและทำสงครามต่อได้ นี่คือผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ร้ายแรงมากสำหรับรัฐบาลทหาร
แล้วในมุมการเมืองและการทหารล่ะครับ การเสียเมืองหน้าด่านสำคัญขนาดนี้มันส่งผลยังไง
มันคือการเสียเชิงสัญลักษณ์ที่รุนแรงมากค่ะ กองทัพเมียนมาที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่งและไม่มีใครเอาชนะได้ บัดนี้กลับพ่ายแพ้ในเมืองยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเมียวดี มันทำลายภาพลักษณ์และขวัญกำลังใจของทหารฝ่ายรัฐบาลทั่วประเทศเลย
ในทางกลับกัน มันก็สร้างความฮึกเหิมให้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านกลุ่มอื่นๆ
ใช่ค่ะ ว่ากองทัพเมียนมาก็พ่ายแพ้ได้เหมือนกัน
ดูเหมือนว่าสถานการณ์คงยังไม่จบง่ายๆแน่นอน เพราะฝ่ายรัฐบาลทหารคงไม่ยอมเสียเมืองนี้ไปง่าย
ไม่ยอมแน่นอนค่ะ ล่าสุดรัฐบาลทหารเมียนมาประกาศกร้าวเลยว่าจะต้องยึดเมืองเมียวดีคืนมาให้ได้
ๆ ครับ
นี่คือสัญญาณว่าการต่อสู้ระลอกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิมกำลังจะเกิดขึ้น และน่าเป็นห่วงว่ามันอาจจะเป็นการสู้รบในเขตเมือง ซึ่งจะนำมาซึ่งความสูญเสียของพลเรือนอย่างมหาศาล
พอฟังมาถึงตรงนี้ สิ่งที่ผมรู้สึกกังวลมากที่สุด ก็คือชีวิตของประชาชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ต้องมาติดอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนี้ คือพวกเขาไม่ได้ต้องการสงคราม ไม่ได้ต้องการการสู้รบเลยนะครับ
อืม
สิ่งที่เขาต้องการก็แค่การได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวไปตามปกติเท่านั้นเอง แต่กลับต้องมาเผชิญกับชะตากรรมที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนก่อ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าเห็นใจจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือความท้าทายที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกัน เราต้องวางตัวอย่างชาญฉลาด ต้องรักษาสมดุลระหว่างการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม แก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะเพื่อนมนุษย์
ครับ
กับการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเช่นกัน
เป็นโจทย์ที่ยากและละเอียดอ่อนมากเลยครับ เพราะทุกการตัดสินใจของเราส่งผลกระทบไปหมดเลย
ละเอียดอ่อนมากค่ะ เราต้องดำเนินนโยบายอย่างระมัดระวัง และต้องยอมรับความจริงว่าสถานการณ์ความไม่สงบนี้คงจะไม่จบลงในเร็ววัน และจะยังคงส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายแดนของไทยเราไปอีกนาน นี่จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่อยู่ติดรั้วบ้านเรา และเราทุกคนควรให้ความสนใจและติดตามข่าวสารกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ที่เมียวดีกันอย่างรอบด้านมากขึ้น ตั้งแต่ยุทธวิธีการรบที่เปลี่ยนไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้คนทั้งสองฝั่ง และบทบาทที่ท้าทายของประเทศไทย
ค่ะ สถานการณ์ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามบ้านของเราในครั้งนี้ อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิภาคนี้ก็ได้นะครับ และสิ่งที่น่าคิดตามต่อไปก็คือ อนาคตของประเทศเมียนมาจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุด สันติภาพที่ยั่งยืนสำหรับผู้คนในพื้นที่นั้น จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ และต้องแลกมาด้วยอะไรอีกบ้าง นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ในวันนี้ครับ